สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย OPPO นะครับ นั่นก็คือรุ่น OPPO A15 นะฮะ เปิดตัวมาในช่วงท้ายปีเลยเพื่อนๆสำหรับตัว OPPO A15 ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 4,299 บาทนะครับ สเปคที่แจ้งอยู่หลังกล่องเนี่ย คืออาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดไว้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี AI Triple Camera นะครับ ก็คือกล้อง 3 ตัวเนาะ หน้าจอ 6.52 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 4,230 มิลลิแอมป์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย แน่นมากเลยครับเพื่อนๆปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เปิดกล่องออกมา เรามาดูกันที่กล่องเล็กกันก่อนนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง กล่องเล็กนะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับมาให้ 1 อันเนาะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเคสใสมาให้ 1 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็น TPU นะฮะ สีใสเลย ขนาดก็ไม่ได้หนามากนะครับ กำลังพอดีเลย แล้วด้านในนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องของเจ้าตัว OPPO A15 นะครับ บรรจุอยู่ในซองพลาสติกแบบนี้ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาจ่ายไฟเท่าไหร่กัน อะแดปเตอร์ของเขานะครับ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้แบบ 5 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 10 วัตต์นั่นเองนะฮะ ส่วนสาย USB นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะครับเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ ยังไม่ใช่ Type C นะหลายๆคนก็อาจจะผิดหวังกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆนะ นี่คืออุปกรณ์ที่มาภายในกล่องนะครับ หูฟังไม่มีนะครับ แต่ว่าเคสมีให้อยู่ มาดูกันที่ตัวเครื่องก่อนแล้วกันทีนี้ตัวเครื่องของเขามีฟิล์มกันรอยติดมาให้หรือเปล่า ฟิล์มกันรอยมีติดมาให้นะครับ เป็นแบบใสนะ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว OPPO A15 นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องจริงๆสวยมาก คือด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบหลังเงานะครับ เงาเหมือนกระจกเลย แล้วก็มีความมันวาวด้วย คือให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยงานมันเป็นงานพลาสติกหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขอบพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกฝาหลังอะไรแบบเนี้ย คือสวยนะ แล้วก็โมดูลกล้องของเขาเนี่ยนะฮะ จะมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัว เป็น AI Camera นะครับ แล้วก็มีแฟลช LED 1 ตัวนะครับ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตเปิดเครื่องไปด้วยแล้วกัน ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนานะ แล้วก็จะเป็นที่เสียบสายชาร์จนะครับ ช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะฮะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นลำโพงเพื่อนๆ ฝั่งขวาของตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบ ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนเนาะ ส่วนช่องใส่ซิมการ์ดนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาสามารถใส่ได้กี่ซิมกี่เมมนะครับ โอเคเพื่อนๆเจ้าตัว OPPO A15 เขาก็สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนะครับ นั่นก็คือ 2 ซิมนาโนบวกกับอีก 1 Memory Card นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันก่อนว่ากันนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนนะ <laughs> OPPO A15 นะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงหยดน้ำนะครับ มีติ่งตรงกลางแบบนี้ ส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.52 นิ้ว ก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ 6.52 เนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่ขนาดกำลังพอดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ แน่นอนว่าราคานี้คุณจะได้จอ HD Plus อย่างแน่นอนเพื่อนๆนะ Full HD Plus เนี่ยคือยังไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับตัว OPPO A15 นะครับ ในเรื่องของหน้าจอของเขาเนี่ยคือสีสันความสว่างค่อนข้างที่จะสว่างมากเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งแสงให้ดูนี่คือระดับเริ่มต้นนะ วืบถ้าเราเร่งแสงจนสุดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าหน้าจอมันมีความสว่างมากนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูด้านนอกอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะสามารถสู้แสงได้โอเคหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องรีวิวเนี่ยคือต้องบอกว่ามีแสบตานะครับ ต้องบอกว่ามีแสบตาอย่างแน่นอนขออนุญาตลดแสงลงมาเป็นระดับปกติแล้วกัน คือแสงจ้ามากๆเลย ในส่วนของ CPU นะครับ OPPO A15 ตัวนี้ใช้เป็นของ MediaTek Helio P35 นะครับ การ์ดจอจะเป็น Power VR GE 8320 มาพร้อมกับ RAM 3 ROM 32 นะครับ ตัวนี้ถ้าเผื่อว่าพื้นที่การจะเก็บข้อมูลเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งาน สามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Android เนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 10 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Color OS 7.2 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอีกเหมือนกัน ในส่วนของการรองรับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ดีหน่อยเพราะว่ารองรับ Wi-Fi 5.0 GHz เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ย OPPO A15 มาพร้อมกับความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะฮะในความรู้สึกส่วนตัวนี่ก็อาจจะมาน้อยไปสักนิดนึงนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f2.4 นะครับ ส่วนกล้องหลังนะฮะให้มาทั้งหมด 3 ตัวเพื่อนๆ กล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ส่วนตัวต่อมาจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 6.4 ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลอีกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ให้ความจุมาที่ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ได้รองรับชาร์จเร็วแต่อย่างใดนะครับ แล้วนี่ก็คือสเปคของตัว OPPO A15 มาดูกันที่เมนูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเจ้าตัว OPPO A15 กันหน่อยละกันนะครับ แถบด้านบนมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของพวกโหมดถนอมสายตานะครับแล้วก็มีโหมดกลางคืน มี OPPO Share ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแถบด้านบนเนาะ ปัดมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกเมนูไอคอนต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวเครื่อง ตัวนี้มี Facebook มี Messenger มาให้พร้อมใช้งานเลยเพื่อนๆ มาดูกันที่พื้นที่ของ ROM หน่อยละกันเพื่อนๆ ดูซิว่า ROM 32 กิกเนี่ยมันเหลือให้เราใช้งานจริงเท่าไหร่นะครับ ROM 32 ใช้ไปแล้วประมาณ 13.5 กิกนะฮะ จะเหลือใช้งานอยู่ประมาณ 18.5 กิกประมาณนี้เพื่อนๆ ยังไงก็น่าจะได้ใส่ micro SD card เพิ่มเติมอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานหรอก ในส่วนของจอนะครับ ตัวนี้ก็มีโหมดถนอมสายตามาให้นะ อย่างที่บอกไปตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับให้มันเข้มมากหรือว่าบางๆก็ได้แล้วแต่เราเลย หรือถ้าใครต้องการที่จะถนอมสายตามากกว่านี้นะครับ สามารถที่จะเปิดโหมดกลางคืนแบบนี้ก็ได้ถ้าแบบนี้รับรองได้เลยว่าไม่เสียสายตาอย่างแน่นอน รูปแบบตัวอักษรนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะโหลดเพิ่มเติมได้นะ ก็จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาโหลดเพิ่มเติมได้ ส่วนขนาดของตัวอักษรนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับการตั้งค่าได้เยอะมากๆเลย อย่างเช่นตัวนี้เป็นระดับเริ่มต้นเนาะ เราก็สามารถเลือกเป็นแบบปกติก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ หรือถ้าใครมองไม่เห็นก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบบขนาดใหญ่ก็ได้ โอ้โห แบบนี้รับรองเลยว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการมองไม่เห็นแน่นอน คนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆ ส่วนเรื่องของ Security นะครับ เจ้าตัว OPPO A15 ตัวนี้ก็เป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้เนาะอยู่ด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ อ่ะโอเค เพิ่มมา 1 ลายนิ้วมือแล้วเรามาปลดล็อกกันเพื่อนๆ ตอนนี้ล็อกหน้าจออยู่นะครับ 1 2 3โอ้โห เร็วนะเนี่ย 1 2 3 ก็ถ้าเป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนี่คือเร็วมากนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วเหมือนกันนะ เห็นไหม <laughs> มาดูกันในส่วนของหมวดหมู่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยละกันเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะกับตัว OPPO A15 ตัวนี้มีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเนี่ยกับ rate ราคานี้ปกติแล้ว OPPO เขาจะไม่ให้มานะ แต่ว่า OPPO A15 ตัวนี้สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนได้ละกันล่ะ เดี๋ยวไป test ให้อีกทีนึงละกันนะครับ การถ่ายวิดีโอเป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะไม่เกิน 1080p นะตัวนี้นะ สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับวิดีโอกล้องหลังนะ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็น่าจะสูงสุด 1080p 30 frame rate เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือในส่วนของงานวิดีโอนะครับ แต่ที่เด็ดก็น่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับ Beauty ได้เห็นไหมหน้าเนียนแล้ว กริบเลยเพื่อนๆ เห็นไหมแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการถ่ายวิดีโอแล้วก็ใช้โหมดหน้าเนียนไปด้วยเนี่ย ความละเอียดก็น่าจะ 720p เนาะจริงๆด้วยนะครับ ถ้าใครใช้โหมด Beauty ไปด้วยก็ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะจ๊ะ ปรับมาสักระดับ 30-40 ประมาณนี้ก่อน เช่นเดียวกันกับกล้องหลังนะ กล้องหลังก็สามารถปรับโหมด Beauty ได้เหมือนกันนะครับ นะประมาณนี้นะ แต่ถ้าบอกว่าใครปรับก็น่าจะ 720p เหมือนกันนะ ประมาณนี้เพื่อนๆ 720p นะครับ ถ้าใครใช้โหมด Beauty มาดูกันในส่วนของรูปถ่ายกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลนส์มุมกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการถ่ายมุมกว้างเนี่ยจะต้องใช้วิธีเดินถอยหลังออกมานะครับ ความละเอียดของกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถแตะเพื่อเพิ่มแสงสว่างความคมชัดได้ ประมาณนี้สามารถซูม 2x 5x ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราใช้งานเหมือนกันเพื่อนๆ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีในส่วนของโหมดเร่งแสงนะครับ เร่งสีประมาณนี้ หรือถ้าเราอยู่กับพวก Realme ก็จะเป็นโหมด Chroma Boost ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสว่างความสดใสให้กับตัวแบบ แน่นะฮะ สีมันจะมีความสดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่ไงเพื่อนๆ โอเคแล้วเนี่ย 13 ล้านพิกเซลได้ประมาณนี้นะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของการถ่ายรูปคนนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้นะ แต่ว่าไม่สามารถเลือกค่า f ได้นะเพื่อนๆสำหรับตัว OPPO A15 นะครับ ประมาณนี้ โหมดเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรบ้างทีนี้มีโหมด Time Lapse นะครับ สติ๊กเกอร์ มี macro นะครับ pano โหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ โหมด Slow Motion ประมาณนี้มาดูรูปถ่ายที่ไป test ด้านนอกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นการถ่ายกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตัวนี้เป็นการถ่ายแบบปกตินะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัว OPPO A15 เนี่ยสีสันนะครับเขาจะเน้นมาทางแบบธรรมชาตินะครับ สีมันก็อาจจะเป็นจืดๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของโทนภาพเนี่ยมันจะเป็นออกแนวสว่างนะครับ มันจะเป็นออกแนวจ้าๆประมาณนี้เนาะ Beauty นะครับเราสามารถปรับค่าความเนียนได้ นี่คือการถ่ายแบบปกตินะ ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ข้อดีของ OPPO A15 ก็คือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะปรับโหมด Beauty ได้นะครับ คือบางรุ่นเนี่ยพอเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอแล้ว Beauty เนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับค่าความเนียนได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้ามันก็เลยจะมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะ แต่ว่า OPPO A15 สามารถปรับหน้าเนียนได้ด้วย อันนี้คือดีมากๆนะ อันนี้เป็นการถ่ายแนวตั้งนะเพื่อนๆ ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายแนวนอนนะครับ ถ่ายแบบปกติเลยเราจะเห็นได้เลยว่าฉากด้านหลังอะไรรายละเอียดทุกอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนที่อยู่ไกลๆอะไรแบบนี้เนาะว้ายผ้าขนหนูใครมาตากผ้าตรงนี้เนี่ยแล้วก็กล้องวงจรปิดเห็นไหมอยู่ด้านบนเส้นผมเนี่ยยังเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนมากๆเพื่อนๆรายละเอียดด้านหลังเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอก็ละลายได้ค่อนข้างดีนะครับเห็นไหม ส่วนที่เบลอนี่คือไม่มีกินเข้ามาในตัวแบบเลย คือเลิศอะตัวเนี้ย เห็นไหม ส่วนการถ่ายรูปอื่นๆนะครับสีสันที่ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวธรรมชาติธรรมชาตินะครับอย่างเช่นตัวนี้เนาะถ่ายดอกไม้ถ่ายครอบครัวพี่เสือมันก็จะได้สีสันประมาณนี้นะครับซูมโดยละเอียดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ากลีบดอก เห็นไหม เกสรอะไรแบบนี้ก็เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับพวกก้อนหินลายหินอะไรแบบนี้เห็นไหมเพื่อน หายห่วงเลยนะครับสำหรับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลตัวนี้ก็เป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับจริงๆแล้วพระอาทิตย์มันจะอยู่ฝั่งด้านหลังตัวนี้เนาะเป็นเวลาช่วงบ่ายๆ HDR นะครับสามารถเปิดอัตโนมัติแล้วก็ช่วยให้รูปถ่ายของเราเนี่ยมันไม่มืดนะครับมันจะได้ประมาณนี้ ซูมดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะกับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว แต่ส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับสีสันนี้ต้องบอกว่าเหมือนจริงเลยเพื่อนๆ ซูมรายละเอียดเห็นไหม สีสันถือว่าโอเคเลยรายละเอียดก้อนหินรายละเอียดของใบเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ถ่ายด้านนอกเนาะสีสันนี่คือค่อนข้างที่จะสว่างสดใสค่อนข้างดีนะครับอ่ะหมดแล้วเพื่อนๆนี่คือรูปถ่ายที่ไป test มาด้านนอกนะครับส่วนงานวิดีโอรีวิวเต็มๆอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นคลิปรีวิวแกะกล่องเนาะส่วนการดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube เนี่ยดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 720p นะครับสีสันถือว่าสว่างสดใสเลยนะ น่าแปลกใจเหมือนกันรุ่นนี้จอดีว่ะเฮ้ย ปกติจอ IPS LCD มันจะไม่สีสดขนาดนี้เนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคเลย อ่ะเดี๋ยวเรามา test ลำโพงกันหน่อยละกันเพื่อนๆดูซิว่าลำโพงเขาเป็นไงกันบ้างนะ เปิดสุดเลย เฮ้ยลำโพงเสียงใสกันเนี่ย ลำโพงมีตัวเดียวนะครับคืออยู่ด้านล่างนะฮะ เฮ้ยโอเคเลยนะเฮ้ยลำโพงมาดีเกินคาดนะเนี่ย และนี่ก็คือรีวิวนะฮะของเจ้าตัว OPPO A15 นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของเกมนะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ CPU ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับลื่นไหลนะครับเปรียบเทียบกับเรทราคา 4,200 299 บาทเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะถ้าจะให้ตินิดนึงก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของพอร์ตชาร์จนะครับตัวนี้ยังคงเป็นพอร์ต micro USB อยู่ในราคาเดียวกันเนี่ยคือบางรุ่นบางแบรนด์นะครับเขาให้ Type C มาเรียบร้อยแล้วนะฮะจริงๆก็น่าจะเป็น Type C เนี่ยน่าจะขายดีมากๆเลยนะแต่บางคนเขาก็จะมาติตรง micro USB นี่แหละบางทีการโอนถ่ายย้ายข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับการรองรับชาร์จเร็วการที่เป็น Type C เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับบอกไว้เรียบร้อยแล้วแหล่งที่ซื้ออะไรแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ